เดี๋ยวดูนะครับ พอเสียบปุ๊บมันจะตัดเป็นระบบไอ้นั่นทันทีเลย เดี๋ยวเอาบอร์ดถอดบอร์ดออกมาทำความสะอาด ทินเนอร์ตากแดด พัดลมไอเย็นฮาตาริ นี่ครับตัวแดง โซ่นี่ครับ เดี๋ยวตัวนี้เราใช้ทินเนอร์ล้าง ใช้ได้ เดี๋ยวใช้ทินเนอร์ล้างก่อน ทินเนอร์ล้างนะครับ ล้างทั้งหน้าทั้งหลังเลย ใช้ทินเนอร์ล้างทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ล้างให้ความชื้นไล่ ไล่คราบ เกลือคราบ ที่จะนำไฟฟ้า เสร็จแล้วก็ ผึ่งตากแดด ไว้สักพักหนึ่ง เห็นนะตัวแดงไม่ขึ้นแล้วครับ ผ่านใช้ได้ นี่ครับพัดลมฮาตาริพัดลมไอเย็นนะครับ ขึ้นตัวนี้ครับ ELCB ครับตัวแดง และไม่สามารถใช้อะไรได้ ตอนนี้ใช้ได้แล้วครับ สำเร็จนะครับ ตัวนี้หายไปแล้ว เครื่องเปิดได้แล้ว ระบบการทำงานใช้ได้หมดแล้ว พัดลมไอเย็นฮาตาริครับ